สวัสดีครับ จากกรณีที่ประเทศไทยก็มีหลาย ๆ เคสนะครับที่เสียชีวิตแล้วคาดว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสาร Cyanide นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่า Cyanide เนี่ยมันเป็นพิษได้อย่างไร มันมาจากไหนนะครับ แล้วมันจะเข้าไปในร่างกายเราด้วยวิธีอะไรบ้าง มีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีของ Cyanide นั้นจริง ๆ มันมีแหล่งที่มาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แต่ว่า ในข่าวนะฮะน่าจะมาจากการกินเข้าไปซะมากกว่านะครับ ตัว Cyanide มันมีหลายรูปแบบเลยนะครับ แบบที่มันเป็นเกลือ Cyanide ก็คือเป็นโซเดียม Cyanide หรือโพแทสเซียม Cyanide พวกนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นผงเกล็ดสีขาวนะครับ แล้วก็ปริมาณเพียงแค่นิดเดียวก็สามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้แล้วนะครับ โดยปริมาณที่ทำให้เสียชีวิตได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่า คนไทยทั่วๆไปนะครับหนักสัก 50-70 แถวๆนี้นะครับ ก็กินไปสักประมาณ 5 กรัมเนี่ยก็เสียชีวิตได้ละ 5 กรัมก็คือนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นสามารถที่จะละลายไปกับน้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งทำให้เกิดพิษได้นะครับแล้วไอ้ของพวกนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้หายากนะครับ Cyanide เนี่ยก็คือยาเบื่อหนูดีๆนี่เองนะครับ เราสามารถหามาใช้ได้นะฮะ แต่ว่าก็คงมีคนไม่ทราบว่า Cyanide เนี่ยมันมาจากแหล่งอื่นได้เหมือนกันนะครับ แหล่งอื่นที่เราเจอบ่อยๆก็คือผู้ที่มีชีวิตรอดจากไฟไหม้นะครับ เพราะว่าหลายๆ อย่างเนี่ยเวลาที่มันเกิดการเผาไหม้แล้วก็มันจะกลายไปเป็นสาร Cyanide หรือพวกกลุ่มที่เรียกว่าไฮโดรเจน Cyanide ที่เราหายใจเข้าไปได้นะครับพวกนี้มันก็จะอันตรายได้นะครับ ก็เกิดเป็นพิษได้นะครับ สารพวกนี้นะมันมาจากไหนเวลาที่ไฟไหม้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกพลาสติกต่างๆโพลียูรีเทนนะครับ ผ้าไหมนะครับ ผ้าขนสัตว์วูอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดเป็นสารพิษ Cyanide ให้เราหายใจเข้าไปได้นะครับนะพวกนี้พวกโรงงานทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางคน ก็ในพวกอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องของจิวเวลรี่ต่างๆ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น electroplating นะครับ electroplating ก็คือไอตัวที่อาจจะทำให้มีสาร Cyanide เนี่ยกลายมาเป็นไอแล้วเราก็หายใจเข้าไปได้นะครับ พวกนี้ก็จะอันตรายเช่นกันนะครับ นี่คือในกรณีของไฟไหม้นะครับ แต่มันก็มีกรณีอื่นๆอีก เช่น มันมาจากธรรมชาตินะครับมาจากธรรมชาติที่มันมาจากไหนนะครับ ก็มันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าอะมิกดาลินนะครับ พวกนี้สารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในของหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมล็ดของพวกแอปเปิลนะครับ ลูกแพรนะครับแอปริคอตนะพวกพลัมพวกพีชอะไรพวกนี้จะมีอยู่นะครับ หรือ ในดอกไม้อันหนึ่งชื่อดอกไฮดรังเกียนะครับไฮดรังเกียนี่คือคาดว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเคยเห็นนะครับ พวกดอกพวกนี้ มันเป็นพิษ เพราะว่าเวลาที่เรากินเข้าไปสารอะมิกดาลินพวกนี้มันลงสู่ลำไส้แล้วมันจะโดนย่อยกลายไปเป็นไฮโดรเจน Cyanide นะครับแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับไอ้ดอกไม้ตัวนี้เนี่ยคือ ถ้าใครเลี้ยงหมาไว้เนี่ยนะครับอย่าให้กินนะครับถ้าใครปลูกไว้แล้วก็หมาไม่กินเข้าไปเนี่ยอันนี้เสร็จแน่นอนนะครับคือมันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะต้องระวังแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ของพวกนี้นะครับถ้ามันหล่นลงมาเราก็อย่าไปหยิบกินนะครับหรือไม่มีใครมีลูกนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับไปเจอไอ้ดอกตัวนี้แล้วหยิบกินหยิบกินเข้าไปเนี่ยก็เผลอๆอาจจะกลายไปเป็น Cyanide poisoning หรือเป็นพิษจากไซยาไนด์ก็ได้นะครับ อีกแหล่งหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบก็คือ บุหรี่ครับ คนที่สูบบุหรี่เป็นประจำเนี่ยจะได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายเป็นประจำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับแล้วในบุหรี่แน่นอนว่ามันไม่ใช่มีแค่สารไซยาไนด์ มันมีสารคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับสารทั้งสองตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงได้นะครับแล้วก็ยังมีสารอื่นในบุหรี่นะครับ ดังนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือ สาเหตุที่มาของไซยาไนด์ว่ามันมาจากไหนได้บ้างนะครับต่อมาไซยาไนด์มันไปทำอะไรในร่างกายเราเนี้ยสำคัญละนะครับ ตัวไซยาไนด์เองเนี่ยเมื่อเข้าสู่ร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปสู่อวัยวะหนึ่งของเซลล์เราซึ่งเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียตัวนี้มีหน้าที่ในการผลิตพลังงานให้ร่างกายใช้ แล้วสารไซยาไนด์เนี่ยมันไปทำให้ไมโตคอนเดรียไม่สามารถผลิตพลังงานออกมาใช้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ผลิตพลังงานออกมาใช้แล้ว เซลล์ต่างๆของร่างกายเรามันก็เกิดปัญหาสิครับเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานนะครับแล้วทีนี้พอมันผลิตพลังงานใช้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายนะครับ เซลล์ของเราเนี่ยปกติมันต้องใช้ออกซิเจนในการผลิตพลังงานร่วมกับไมโตคอนเดรียแต่ถ้าไมโตคอนเดรียตรงนี้ทำงานไม่ได้แล้วล่ะก็ร่างกายของเรามันจะได้พลังงานมาก็ต่อเมื่อมันจะใช้วิธีที่เรียกว่า anaerobic respiration นะครับก็คือเป็นการสร้างพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะครับแต่การสร้างพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนนั้นมันจะได้พลังงานน้อยกว่าแบบใช้ออกซิเจน แบบเยอะมากๆเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นคือมันทำให้เกิดกรดแลคติกขึ้นในร่างกายนะครับ เวลาที่เราไปออกกำลังกายมากๆแล้วเราเมื่อยนะครับก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีกรดแลคติกออกมาในร่างกายจากการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีของไซยาไนด์ที่มันเป็นพิษเนี่ยนะครับร่างกายก็จะสร้างกรดแลคติกออกมามากมายนะครับแล้วมันทำให้ร่างกายเป็นกรดร่างกายเป็นกรดก็อวัยวะต่างๆก็จะทำงานไม่ได้นะครับและนอกเหนือจากนี้พลังงานที่สร้างออกมามันก็ยังไม่เพียงพอทำให้อวัยวะต่างๆของเราเสียไปด้วยนะครับ แม้มันยังไม่หยุดแค่นั้นครับมันจะไปยุ่งกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงของเรานะครับคือมันจะไปจับกับตัวฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่สามารถขนส่งออกซิเจนได้อีกต่างหากนะครับ ก็ยิ่งขาดออกซิเจนไปเพิ่มขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้มันไปสู่สมองแล้วมันสู่สมองเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับมันไป ทำให้เกิดการกระตุ้นสารตัวหนึ่งชื่อว่า NMDA นะครับสารตัวนี้เนี่ยมีเยอะๆก็ชักได้นะครับแล้วก็ไปยับยั้งการสร้าง GABA นะ gamma aminobutyric acid ในสมองนะครับก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหา และนอกเหนือจากนี้มันยังทำให้เกิดการคั่งของสารอนุมูลอิสระในสมอง ดังนั้นคนที่ได้รับ Cyanide เข้าไปแล้วมันไปสู่สมองได้เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการละมึนงงกระสับกระส่าย บางคนมีภาพหลอนนะครับ บางคนเห็นเป็น บางคนมีการเกิดบ้านหมุนขึ้นมาฉับพลันนะครับ แล้วก็ถ้ารุนแรงก็จะชักหรือว่าหมดสติเป็นโคม่าได้เลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอสาร Cyanide เนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างพลังงานได้เลยนะครับ ไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ด้วยนะครับ แล้วยังไปกระตุ้นทำให้สมองเรามีปัญหา ดังนั้นอาการของคนที่ได้ Cyanide เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราได้เข้าไปในทางไหนนะครับ ถ้าไฟไหม้แน่นอนสูดดมเข้าไปนะครับ อาการแรกก็จะเป็นอาการทางปอดก่อนนะครับ ก็จะเป็นอาการหายใจไม่ออกมีเสมหะเยอะนะครับ แล้วมากๆก็จะไอออกมาเป็นน้ำๆเนี่ยเยอะๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พอมันเริ่มเข้าสู่ในร่างกายปุ๊บแน่นอนเข้าสู่สมองสมองเราก็จะมีอาการกระสับกระส่ายแบบเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ เป็นมากๆก็ชักได้นะครับ แต่ในคนที่ได้แบบกินเข้าไปในกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ อาการแรกก็คือจะเป็นระบบทางเดินอาหารก่อน ก็จะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนบางคนท้องเสียออกมาเลยนะครับ แล้วพอมันเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายแล้วล่ะก็ ตอนช่วงแรกเนี่ยหัวใจเราจะเต้นเร็วมากนะครับ จะใจสั่นนะครับ มีความดันโลหิตที่สูงขึ้น แต่พอปล่อยไว้สักพักแล้วล่ะก็ หัวใจเรามันขาดพลังงาน มันก็จะเต้นไม่ได้ ความดันเราก็จะตกนะครับ หัวใจเราก็จะเต้นผิดจังหวะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ มันไปสู่ไตก็จะทำให้เกิดการไตวาย ไปสู่ตับเซลล์ตับก็จะตาย ไปสู่สมองก็รุนแรงก็จะเป็นการชักขึ้นมานะครับ ดังนั้นอาการพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เร็วแค่ไหน ถ้าเราได้รับสารพิษ Cyanide เข้าไปในปริมาณที่มากพอควรอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับ ภายในเวลาไม่กี่นาทีท่านจะเกิดอาการพวกนั้นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าได้ไปน้อยกว่านั้นแน่นอนอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอันตรายได้ ส่วนคนที่ได้รับปริมาณน้อยๆ มาเป็นเวลานานๆ เช่น สูบบุหรี่นะครับ พวกนี้มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ กว่าจะเกิดเรื่องขึ้นมา แล้วบางครั้งเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านั่นคือพิษของ Cyanide นะครับ มันจะไม่ตายทันที แต่ว่าอวัยวะต่างๆ ของคนที่สูบบุหรี่ก็จะเกิดเรื่องพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับนั่นก็คือปัญหา ทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งซึ่ง Cyanide มันจะเข้าไปในร่างกายได้นอกเหนือจากการหายใจเข้าไป การเข้าทางเยื่อเมือกที่ปากเยื่อบุที่ปากที่ตา หรือการกินเข้าไป มันเข้าได้อีกทางหนึ่งคือทางผิวหนังนะครับ แต่ทางผิวหนังนั้นส่วนมากมักจะรู้ตัวครับ เพราะว่า Cyanide เวลามันโดนผิวหนังแล้วมันจะกัดผิวหนังนะครับทำให้เป็นแผล แล้วพอเป็นแผลปุ๊บ Cyanide ก็ยิ่งเข้าไปในแผลของเราได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เรารู้ มันไม่ใช่ว่าเราป้ายโดนผิวหนังแล้วเราไม่รู้ตัวแล้วเอ้ยมันซึมเข้าผิวหนังแล้วเกิดพิษไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันจะต้องเป็นแผลก่อนนะครับเป็นผุพองขึ้นมานะฮะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่เขามีการฆาตกรรมกันเนี่ยก็จะใช้พวก โพแทสเซียม Cyanide โซเดียม Cyanide หรือพวกยาเบื่อหนูต่างๆเนี่ยเอามาผสมเครื่องดื่มแบบแอบผสมเข้าไปในอะไรพวกนี้ให้เรากินเข้าไปก็จะเกิดอาการขึ้นมาภายในไม่กี่นาทีนะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ เวลาที่เรามีอาการขึ้นมาเนี่ย การจะบอกว่าเป็นจาก Cyanide เนี่ยมันยากมากๆเลย และถ้าเราบังเอิญไปเจอคนที่เขาอยู่ๆหมดสติไปเลยเนี่ยนั่งอยู่แล้วฟุบลงไปเลย หรือบางคนอาเจียนแล้วก็ไม่รู้เรื่องไปเลยนะครับ เราทำได้ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือการทำ CPR นะครับ CPR คือผมเคยทำวิดีโอเรื่อง CPR ทำยังไงแล้วนะครับ ก็ลองไปดู แต่นะครับ อย่าช่วยหายใจด้วยการเป่าปากเป็นอันขาด ถามว่าทำไม คนที่ได้รับ Cyanide พวกนี้เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันจะออกมาทางลมหายใจ ทางพวกเยื่อเมือกต่างๆ ถ้าเราเป่าปากเราจะได้รับสาร Cyanide เข้าไปทำให้เราก็เกิดปัญหาเป็นพิษขึ้นมาได้นะครับ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวนี้ก็ไม่ควรจะมีการเป่าปากอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าติดโควิดไงครับใช่ไหมฮะโควิด หรือเชื้อต่างๆที่มาทางเดินหายใจ เช่นวัณโรค พวกนี้มันติดทางลมหายใจได้ ดังนั้นจริงๆ การเป่าปากเนี่ยมันไม่ควรจะทำนะครับ ถ้าจะทำก็จะต้องมีเครื่องมือพิเศษที่ใช้ในการเอาไปแปะไว้กับหน้าคนไข้แล้วก็เป่าลงไปทางนั้น หรือว่าใช้ตัวแอมบูแบ็กที่รถพยาบาลมีนะครับ อย่าเอาปากต่อปากนะครับ เพราะว่ามันอันตรายได้ในการติดของพวกนี้นะครับ แล้วก็คนที่เป็นพิษจาก Cyanide เนี่ยมันจะมีอาการหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะพอเห็นได้ก็คือว่ามันจะมีกลิ่น เรียกว่ากลิ่น bitter almond หรืออัลมอนด์ขมๆใช่ไหมครับนะครับ bitter almond จริงๆ มันเป็นอัลมอนด์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีสาร Cyanide ที่มีสารชื่อว่าอะมิกดาลินอยู่ในนั้นนะครับแล้วมันกลายไปเป็น Cyanide เมื่อเรากินเข้าไปได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับอัลมอนด์ส่วนใหญ่ที่เรามีในท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นชนิดที่เรียกว่า sweet almond หรืออัลมอนด์หวาน พวกนี้ไม่มีพิษนะครับไม่มีพิษกินได้นะครับเราก็ต้องพอทราบพวกนี้ไว้บ้างนะครับ คนที่เป็นพิษจาก Cyanide นะครับคือบางครั้งเราได้กลิ่นแบบนั้นอะกลิ่น bitter almond ถ้าใครไม่ได้กลิ่นเนี่ยคืออัลมอนด์เผานั่นเองนะมันจะขมๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อันที่ 2 คือบางคนอาจจะมีผิวแดง แต่อาการผิวแดงนี้เจอไม่เยอะนะครับ เจอน้อยมาก ถามว่าน้อยแค่ไหน ก็เขามีการทดลองนะครับ เจอประมาณสัก 10 11%เท่านั้นเองของคนทั้งหมดนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องเจอของแบบนี้เยอะ ถามว่าทำไมผิวถึงแดงนะครับ เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าการที่มันไปยับไอ Cyanide ตัวนี้มันไปยับยั้งไมโตคอนเดรียของเรานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานได้ มันก็จะไม่สามารถดึงออกซิเจนมาใช้ได้ ออกซิเจนเมื่อมันไม่ถูกใช้ มันก็อยู่ในไหนครับ อยู่ในเลือดนะครับ เลือดของเรามันสีแดงได้ด้วยออกซิเจน ถ้าเรามีออกซิเจนเยอะมันจะสีแดง ก็แปลว่าแบบนั้นเนี่ยทำให้เรามีผิวสีแดงได้ ในทางการแพทย์ ถ้าคนเอะใจซะหน่อยนะครับ เวลาที่เรามาถึงมือหมอหลังจากที่เราทำ CPR ทุกอย่างให้ฟื้น คือมันทำอะไรไม่ได้นอกจากทำ CPR นะครับ แล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล แล้วพอมาถึงมือหมอแล้วเนี่ย หมอก็จะต้องคิดต้องกังวลว่าเอ้ยมันเป็นจาก Cyanide จริงหรือเปล่า อะไรที่ทำให้หมอสงสัยว่าเป็นจาก Cyanide นะครับ โอเค อันแรกละถ้าเป็นคนไข้ที่มาจากสถานที่ที่เกิดไฟไหม้อันนั้นคิดไว้ก่อนเลยว่ามี cyanide poisoning แน่นอนนะครับอาจจะมีอย่างอื่นเช่น มีสารอื่นๆที่มันมาจากการเผาไหม้เช่นคาร์บอนมอนอกไซด์หรือเป็นจากความร้อนที่มันทำอันตราย พวกนี้เราต้องคิดไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติว่าเราไปกินที่ไหนเราไม่รู้ยาพิษเราไม่รู้อะไรทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดไว้ในเสมอเลยก็คือคนไข้ที่มีการรับรู้ที่เสียไปนะครับ ก็คือไม่รู้สติไม่ได้สติแล้วนะครับ แล้วเราหาเหตุไม่เจอ แล้วเราไปเจาะเลือดเขาเนี่ย เจาะเลือดแล้วจะเจออะไรบางอย่างนะครับ อย่างแรก ปกติเราเจาะเนี่ยเจาะจากเส้นเลือดดำ เลือดจากเส้นเลือดดำเนี่ยมันควรจะสีคล้ำแต่ในกรณีที่เป็น พิษจาก Cyanide เนี่ยสีมันจะไม่คล้ำสีมันจะแดง เหตุผลเพราะว่าร่างกายไม่สามารถดึงออกซิเจนไปใช้ได้ไงครับ มันก็เลยสีแดงนะครับ อันนี้คือเป็นอันหนึ่งที่เราต้องสงสัยแล้วเฮ้ยถ้าเราเจาะมาสีมันไม่ปกติแล้วให้มันแดงๆเนี่ย อันนี้ น่าจะต้องกังวลแล้วว่ามีพิษจาก Cyanide หรือเปล่านะครับ ต่อมาเมื่อเราเอาไปวิเคราะห์ ถามว่ามีเวลาหมอเจอคนที่ไม่ได้สติพวกนี้แล้วมีประวัติว่าคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้มานะครับหรือมีประวัติว่าเจอไฟไหม้มาเขาจะตรวจอะไรบ้างนะครับแน่นอนก็ต้องตรวจร่างกายก่อนว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มีพิษติดอยู่แล้วว่าเราต้องรีบเอาออกต้องรีบล้างนะครับเจาะเลือดมาดูค่าน้ำตาลด้วยว่าถ้าน้ำตาลตกบางคนก็แน่นอนว่าไม่รับรู้สตินะครับแล้วก็ดูสารพิษอื่นๆนะครับที่ว่าอาจจะไปกินมาหรืออาจจะฆ่าตัวตายกินตัวอื่นมาก็ต้องไปตรวจให้ครบเช่น กินพาราเซตามอลเกินขนาดหรือเปล่ามีสารซาลิไซลิกหรือเปล่านะครับมีแอลกอฮอล์บางอย่างเกินในร่างกายหรือเปล่านะครับ แต่อย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราต้องคิดถึงภาวะ Cyanide เนี่ยนอกเหนือจากการเจาะเลือดออกมาแล้วเจอสีมันแดงกว่าปกติก็คือว่าเรามีภาวะเลือดเป็นกรด นะครับในทางการแพทย์อันนี้พูดถึงภาษาแพทย์นะครับเราจะเรียกว่า anion gap acidosis นะครับ gap acidosis โดย gap เกือบทั้งหมดจะต้องเป็น lactic acidosis คือกรดแลคติกนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือร่างกายไม่สามารถผลิตพลังงานด้วยออกซิเจนได้มันจะต้องการผลิตพลังงานด้วยวิธีอื่นก็คือวิธีที่ไม่ใช้ออกซิเจนแล้ววิธีไม่ใช้ออกซิเจนมันจะผลิต lactic acid หรือว่ากรดแลคติกขึ้นมานะครับดังนั้นพวกนี้กรดแลคติกจะสูงนะครับ สูงมากๆเลยดังนั้นถ้าเราเจอคนไข้ที่แบบเราไม่แน่ใจประวัติมีคลื่นไส้อาเจียนมีหมดสติมาเจาะเลือดแล้วมันสีแดงๆแล้วก็หาอย่างอื่นไม่เจอนะครับร่วมกับเจอกรดแลคติกในร่างกายสูงอันนี้คิดไว้ก่อนว่าเป็น พิษจาก Cyanide นะครับต้องรักษาทันทีนะครับไม่รักษาตายเลยนะครับแล้วไม่ต้องรอการตรวจยืนยันใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าการตรวจเจาะเลือดดูค่า Cyanide เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เจาะได้ทุกโรงพยาบาลแล้วเจาะได้ผลมันก็ไม่ได้กลับมาทันทีถึงผลมันกลับมาปริมาณ Cyanide ที่เราเจอในเลือดนี้มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนนี้ อาการจะหนักหรือจะไม่หนักดังนั้นมันไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นมันมีประโยชน์ในการใช้ยืนยันว่าเป็นการเกิด Cyanide พิษเป็นพิษเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการตัดสินใจในการรักษา มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเป็นคุณหมอที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเราจะดูได้ไงว่าเอ้ยเจาะเลือดบางทีเราก็ลืมดูว่าแดง เราดูที่จอประสาทตานะครับจอประสาทตาเนี่ยเราสามารถส่องเข้าไปดูได้นะครับ มันจะมีเครื่องส่องที่ห้องฉุกเฉินทุกที่มันมีทั้งหมดนะครับ ส่องเข้าไปดูในตานะครับ เราจะเห็นว่าเส้นเลือดดำเนี่ย มันไม่ดำแล้วมันแดงนะครับ ปกติจะเห็นเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำในจอตานะครับ มันจะเห็นชัดเจนอันนี้สีแดงอันนี้สีคล้ำๆหน่อยก็เป็นเส้นเลือดดำถ้าทั้งสองเส้นนี้มันแดงหมดทั้งหมดเลยเราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันเนี้ยสงสัยว่าเป็น cyanide poisoning เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสงสัยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ โทรหาศูนย์พิษครับว่าจะทำยังไง เพราะว่าแน่นอนว่ามันไม่มีใครที่รักษาเรื่องพิษอันนี้ชัดเจนถึงแม้มันจะมีออกข้อสอบมาบ้างนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่าการโทรหาศูนย์พิษเดี๋ยวนั้นเลยจะเป็นสิ่งที่ดีนะขั้นแรกที่สุดก็คือตรวจหาว่ามีโรคอื่นๆอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าความดันตกก็ให้ยาพยุงความดันโลหิตตัวไหนก็ได้ ถ้ามีอาการชัก หมอจะให้ยากลุ่มที่เรียกว่าเบนโซไดอะซีปีนตัวนี้เป็นยาตัวที่ดีที่สุดในกรณีที่เกิดการชักจาก Cyanide นะครับ แล้วยาต้านพิษนะครับจะต้องให้ยาต้านพิษที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันนี้และปลอดภัยที่สุด คือยาที่เรียกว่าไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับแต่เท่าที่ผมเข้าใจนะครับที่ประเทศไทยไม่มีตัวนี้นะครับอาจจะมีก็ได้แต่ผมอาจจะจบจากประเทศไทยมานานมาแล้วนะครับ จบการศึกษามานานมาแล้ว สมัยผมเรียนเนี่ยผมไม่เคยได้ยินตัวนี้มาก่อนนะครับ จนกระทั่งผมสอบมาอเมริกาเนี่ยคือที่อเมริกามีตัวเนี้ย เรียกว่า Cyanokit Cyanokit จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้รักษาสำหรับคนที่น่าจะติดพิษ Cyanide นะครับ ก็จะเป็นสารไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับ สารตัวนี้คืออะไร อันนี้ขอเล่านอกเรื่องหน่อยนะครับ ไฮดรอกโซโคบาลามินตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นสารตั้งต้นของการผลิตวิตามิน B12 นะครับ สารตัวนี้เราจะฉีดเข้าไปประมาณ 5 กรัมเข้าไปในเส้นเลือดนะครับ แล้วมันไปทำอะไร มันจะไปแย่งจับกับ Cyanide นะครับ พอมันจับกับ Cyanide สารไฮดรอกโซโคบาลามินเนี่ยมันจะกลายไปเป็นไซยาโนโคบาลามิน ซึ่งคือวิตามิน B12 นั่นเองครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าวิตามิน B12 ของเราที่มีอยู่ในร่างกายนั้น มีสาร Cyanide อยู่ นะครับ วิตามิน B12 ที่เรากินที่เราฉีดเข้าไปนั่นแหละครับ มีสาร Cyanide เป็นส่วนประกอบแต่มันไม่อันตรายนะครับ มันเป็นสาร Cyanide ที่ไม่อันตราย สามารถกินเข้าไปได้ แล้วก็ฉีดเข้าไปได้นี้ไม่ค่อยมีคนรู้ แล้วที่สำคัญ ชื่อมันบอก ไซยาโนโคบาลามิน ตรงกลางโคบอล คุ้นๆไหมครับ โคบอลามิน โคบอลไงครับ สารโคบอลต์เป็นส่วนประกอบของวิตามิน B12 ตัวนี้ผมก็เคยอยากจะมาเล่าให้ฟังเล่นๆนานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสสักทีวันนี้ก็มีโอกาสนะครับไฮดรอกซีโคบาลามินเป็นสารตั้งต้นของโคบอลต์ที่ใช้ในการแก้พิษ Cyanide นะครับ มันจะไปแย่งจับกับ Cyanide ทำให้ตัวมันเองกลายไปเป็นวิตามิน B12 นะครับ แล้ววิตามิน B12 ตัวนี้ก็สามารถขับออกทางปัสสาวะได้นะครับ เป็นสารที่ไม่เป็นพิษนะฮะ แต่ใครที่ไม่เคยใช้ไฮดรอกโซโคบาลามินมาก่อนนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า เขาใช้กันยังไง ถ้าเราฉีดเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเห็นคนไข้ดีขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับยาตัวนี้เราจะฉีดเข้าไปในเวลาประมาณสักประมาณ2นาที3นาทีนะครับเราฉีดเข้าไปคนไข้จะต้องดีขึ้นความดันโลหิตจะดีขึ้นทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นฉีดซ้ำได้ครับ นะถ้าโดยเฉพาะคนที่หมดสติเนี่ยซ้ำ 2-3 เข็มได้ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้า3เข็มแล้วไม่ได้ผลเนี่ยก็คือเราต้องไปทำวิธีอื่นแล้วนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสามารถทำได้ แต่ว่าจะต้องมีความรู้บางอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่า ไฮดรอกโซโคบาลามินเนี่ยฉีดแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้สารคัดหลั่งต่างๆของร่างกายนี้ออกสีแดงๆนะครับคือถ้าเราเจาะเลือดมาเราดูพลาสมาซึ่งปกติมันสีเหลืองใสมันจะกลายเป็นสีแดง ปัสสาวะเราจะออกสีแดงๆชมพูชมพูเหงื่อเราน้ำลายน้ำตาจะออกสีแบบนี้นะครับ มันเป็นสีของ ตัวยาตัวนี้แหละครับไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็นปกติแต่ มันจะทำให้วิธีในการวิเคราะห์ต่างๆอันนี้สำหรับแพทย์เฉยๆนะครับคนอื่นไม่ต้องสนใจนะครับมันจะทำให้การวิเคราะห์ผลแลบต่างๆเนี่ยผิดพลาดไปเช่นครีเอตินีนจะผิดปกติ AST ALT จะผิดปกติได้นะครับการตรวจ co-oximetry เช่นเป็นการตรวจเมทฮีโมโกลบินเป็นการตรวจ คาร์บอกซีฮีโมโกลบินพวกนี้มันจะผิดปกติไม่ได้เพราะว่า ไอ้สีตรงนี้มันจะไปรบกวนการตรวจนะครับดังนั้นต้องทราบไว้ก่อนนะครับว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องตรวจพวกนี้ให้เสร็จก่อนที่เราจะให้ยาตัวไฮดรอกโซ โคบาลามินนะครับ ถ้าเมืองไทยไม่มีตัวนี้เราทำไงนะครับถ้าไม่มีตัวนี้สารต่อมาที่อาจจะพอให้ได้ก็คือสารกลุ่มที่เรียกว่าไนไตรท์นะครับ เราจะมีโซเดียมไนไตรท์กับเอมิลไนไตรท์นะครับ ตัวเอมิลไนไตรท์เป็นยาที่ใช้สูดดมเข้าไปซึ่งปัจจุบันไม่แนะนำแล้วนะครับมันมีปัญหานะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นได้นะครับเราจะใช้เป็นยาฉีดกลุ่มไนไตรท์นะครับ ไนไตรท์เนี่ยหรือไนตริลนะครับตัวนี้มันมีหน้าที่ไปทำอะไรกับร่างกายนะครับ คือตัวมันเองเนี่ยจะไปเปลี่ยนแปลงฮีโมโกลบินของคนเราให้กลายไปเป็น เมทฮีโมโกลบิน เมทฮีโมโกลบินเนี่ยนะครับ อันนี้ผมต้องขอเล่ารายละเอียดเยอะนิดหนึ่งนะครับเมทฮีโมโกลบินตัวนี้เนี่ย ตัวมันเองเป็นอันตรายนะครับแต่ถ้าเราให้ร่างกายมันเกิดเมทฮีโมโกลบินขึ้นมาประมาณสัก 20% เนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับตัวนี้มันมีคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันจะไปแย่งจับ Cyanide เหมือนกันนะครับ แย่งจับกับ Cyanide ก็จะกลายเป็น ไซยาโนเมทฮีโมโกลบินนะครับ แล้วพวกนี้มันจะค่อยๆทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้แล้วมันก็จะค่อยสุดท้ายก็ขับตัวนี้ออกไปในที่สุดนะครับนี่คือวิธีในการทำงานของกลุ่มไนไตรท์นะครับซึ่งเราจะให้โซเดียมไนไตรท์เข้าไปประมาณสัก300มิลลิกรัมทางเส้นเลือดนะครับมันก็จะทำหน้าที่พวกนี้นะครับมันจะทำให้ร่างกายเกิดเมทฮีโมโกลบินนะครับเมทฮีโมโกลบินจริงๆเนี่ย มันเป็นพิษนะครับ มันเป็นพิษเพราะว่ามันทำให้ร่างกายเรานำออกซิเจนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเมทฮีโมโกลบินเกิดขึ้นมาไม่มากเช่น 15-20% ด้วยการฉีดไอตัวโซเดียมไนไตรท์เข้าไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างไรก็ตามมันมีข้อห้ามใช้นะครับมีข้อห้ามใช้กรณีไหนบ้างข้อแรก ถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เพราะว่าถ้าเรามีออกซิเจนไม่พอเด็กเราตายในท้องนะครับ ข้อที่2คนที่ มีโรคโลหิตจางนะครับคนที่โลหิตจางเนี่ยเขามีปัญหาในด้านการนำออกซิเจนมาให้ทิชชูต่างๆหรือว่าให้เซลล์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเกิดเม็ดฮีโมโกลบินในร่างกายขึ้นมาในคนที่มีโลหิตจาง พวกนี้ก็จะยิ่งแย่นะครับดังนั้นห้ามให้ กรณีที่3คนที่ ไปรอดมาจากไฟไหม้เพราะว่าคนที่รอดจากไฟไหม้จะมี คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษอยู่ในร่างกาย มักจะมีนะครับ ถ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษ ร่างกายจะส่งออกซิเจนให้เซลล์ต่างๆได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วถ้าเกิดเม็ดฮีโมโกลบินขึ้นมาซ้อนทับ มันจะยิ่งแย่นะครับดังนั้นคนท้อง คนที่เกิดพิษจากไฟไหม้นะครับแล้วก็คนที่มีโลหิตจางห้ามให้ไนไตรท์เด็ดขาดนะครับ แล้วทีนี้เฮ้ยถ้าให้ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ มันก็มีตัวสุดท้ายที่สามารถให้ได้ก็คือโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับโซเดียมไทโอซัลเฟตทำงานยังไงนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่าเวลาที่เราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจให้ถึงแก่นมันเลยเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยตัวไหนดีไม่ดีอันคลิปของผมก็เลยยาวๆหน่อยจะเล่าให้ถึงแก่นจนก็เข้าใจจริงๆนะครับ โซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับ มันจะเป็นตัวปล่อยซัลเฟอร์ให้กับร่างกายนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถที่จะทำลาย ไซยาไนด์ได้ด้วยตัวเอง ด้วยเอนไซม์โรดานิสนะครับโรดานิสเนี่ยมันจะอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็ตับเป็นหลักนะครับแต่ตัวมันเองจะต้องใช้ซัลเฟอร์ นะครับ ในการทำให้ไซยาไนด์เนี่ยกลายไปเป็นสารที่ไม่อันตรายนะครับ ถ้ามีซัลเฟอร์ไม่พอ มันไม่สามารถทำลายไซยาไนด์ได้ดังนั้นวิธีในการรักษาก็คือให้สารโซเดียมไทโอซัลเฟต ไปเติม ซัลเฟอร์ให้กับเอนไซม์โรดานิสในการช่วยเหลือให้มันทำให้ไซยาไนด์หายไปจากร่างกายครับ นี่แหละครับมันทำงานแบบนี้ ดังนั้นถ้าประเทศไทยไม่มีตัว ไฮดรอกโซโคบาลามิน เราก็ต้องมาดูว่าสามารถใช้ สารไนไตรท์ได้หรือเปล่าถ้าสามารถใช้สารไนไตรท์ได้ไม่มีข้อห้ามเช่นไม่มีการตั้งครรภ์อยู่นะครับ การตั้งครรภ์นี้เราแน่นอนต้องตรวจการตั้งครรภ์ก่อนให้ชัวร์นะครับ ไม่มีโลหิตจาง ไม่ได้เกิดจากภาวะไฟไหม้สามารถใช้สารไนไตรท์ได้นะครับโซเดียมไนไตรท์แต่ถ้า มีปัญหาดังกล่าว ไปใช้ตัวสุดท้ายคือโซเดียมไทโอซัลเฟตครับ นะใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตในเด็กก็ให้ได้นะครับงั้นพวกนี้เป็นวิธีในการดูแลเมื่อมาถึงแพทย์ อย่างไรก็ตาม ต่อให้เราดูแลดีแค่ไหนนะครับเราให้ยาทัน ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะรอดนะครับอัตราการตายจากไซยาไนด์เนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับก็คือมันจะต้องร่วมไปกับการรักษาประคับประคองให้คนไข้มีชีวิตอยู่ถ้ามีอาการชักก็ให้ยาการชักถ้าเกิดว่าหายใจไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับความดันตกให้ยาพยุงโลหิตนะครับไตวายล้างไตนะครับ แล้วก็ให้ยาต้านพิษตัวนี้ เข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขภาวะนี้ให้ได้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ ตัว Cyanide มีที่มาหลายที่นะครับเช่นจากการเกิดไฟไหม้นะครับไหม้ของต่างๆเช่นพลาสติกโพลียูรีเทนนะครับ พวกผ้าไหม ขนสัตว์พวกนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับ ของที่กินเข้าไปก็พวกเม็ดของแอปเปิลลูกแพรแอปริคอตพลัมพีชนะครับ bitter almond พวกนี้เป็นต้นนะครับดอกไฮดรันเจียนะครับอย่าไปกินนะครับใครมีลูกเล็กๆก็อย่าไปให้หยิบกินเข้าไปในปากเพราะมันอันตรายได้นะครับ จริงๆมันมียาในทางการแพทย์เช่นโซเดียมไนโตรพรัสไซด์นะครับที่สามารถทำให้เป็นพิษจาก Cyanide ได้นะครับ ดังนั้นเขาจะไม่ค่อยให้โซเดียมไนโตรพรัสไซด์ในปัจจุบันแล้วมันเป็นยาลดความดันโลหิตที่ให้ทางเส้นเลือดนะครับถ้ามีหมอเข้ามาฟังก็จะต้องเอาฟอยล์ไปหุ้ม สายพวกนี้เพราะว่าถ้ามันไม่หุ้มแล้วแสงมันไปโดนไอโซเดียมไนโตรพรัสไซด์เนี่ยมันจะสลายให้ตัว Cyanide ได้นะครับเราไม่ต้องการนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราอย่าให้เยอะนะครับ ให้น้อยๆนะฮะโดยทั่วไปเราก็มียาตัวอื่นที่ดีเราก็ไม่ควรจะให้ตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของ Cyanide นะครับถ้าคนที่มีอาการขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่เราได้เข้าไปนะครับก็จะมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนนะครับท้องเสียเป็นมากๆก็มีใจสั่นนะครับหัวใจเนี่ยอาจจะหยุดเต้นได้นะครับมีอาการมึนงงกระสับกระส่ายนะครับบางคนเป็นมากๆก็ชักแล้วก็หมดสติได้ถ้ามาถึงโรงพยาบาลหมอก็จะตรวจหาสาเหตุอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลนั้นอย่าเป่าปากเด็ดขาดนะครับถ้าหัวใจหยุดเต้นก็ปั๊มหัวใจอย่างเดียวนะครับสังเกตสีผิวถ้ากับมันแดงขึ้นมามากๆเนี่ยให้สงสัยภาวะนี้นะครับถ้ามีกลิ่นอัลมอนด์ขมๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้น่าจะใช่แล้วถ้ามาถึงมือหมอก็แน่นอนว่า รักษาประคับประคองโทรหาศูนย์พิษนะครับถ้ามียาดังกล่าวที่ผมพูดไปดีที่สุดคือไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเป็นตัวอื่นคือไนไตรท์นะครับถ้าให้ได้ก็ให้ถ้าให้ไม่ได้ก็ต้องให้โซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับที่เหลือก็ต้องมาลุ้นเอาละครับว่าจะรอดได้หรือไม่ได้เพราะไม่ใช่ทุกคนจะรอดนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าอันนี้จะกระจ่างพอสมควรนะครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ